สวัสดีนักเรียนป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนนะคะ บทที่ สิบสี่ รู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ อ่านักเรียนอ่านตามหนังสือภาษาพาทีไปเลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ สรุปย่อไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามท้ายบทนะคะ ในทักษะภาษานะคะ พร้อมแล้วให้นักเรียนเตรียมภาษาพาทีนะคะ เปิดไปบทที่ สิบสี่ ขึ้นมา แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
บทนี้กำหนดไว้เด็กผู้ใหญ่ต้องจดจำ หน้าที่เราต้องทำทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตาย อายุครบสิบห้าคำนำหน้าหญิงทั้งหลาย นางสาวแต่ผู้ชายใช้คำนายภาคภูมิใจ ฝึกเขียนคำแนะนำคำขวัญย้ำตามสมัย รายการต่างกรอกได้ส่งธนาณัติก็ทำเป็นสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า บทที่สิบสี่ รู้ไว้ได้ประโยชน์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนเลิกเรียน ขณะที่นักเรียนกำลังเรียนภาษาไทยอย่างสนุกสนานกับครูพิมพ์ใจ ครูสุดาทำงานอยู่ที่ห้องธุรการเดินมาบอกครูพิมพ์ใจว่า พ่อของเดือนมาขออนุญาตรับเดือนออกก่อนเวลา เพื่อพาไปโรงพยาบาล เพื่อนๆที่กำลังหัวเราะและยิ้มกันอย่างเบิกบานอยู่นั้น ทำหน้าตื่นตกใจทันที เกรงว่าญาติของเดือนคนใดคนหนึ่งต้องป่วยหนักถึงกับต้องมารับเดือนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล แต่เอ๊ะ ทำไมเดือนไม่เห็นมีสีหน้าท่าทางเศร้าแม้แต่น้อย กลับยิ้มและกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจจนเพื่อนๆงง คุณแม่เดือนคลอดน้องเป็นผู้ชาย เดือนดีใจ ครูพิมพ์ใจบอกเด็กๆให้หายงง ดีใจด้วยนะเดือน ไม่ต้องห่วงการบ้านฉันจะจดไว้ให้ รีบไปเถอะ จะได้เห็นหน้าน้องเร็วๆ เสียงเพื่อนๆต่างแย่งกันพูด เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ก่อนที่จะเข้าไปในตึกผู้ป่วย ที่แม่ของเดือนพักรักษาตัวอยู่ เดือนเห็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมจิตอาสา มาคอยช่วยแนะนำผู้ป่วย และบริการพาไปห้องตรวจโรค ห้องจ่ายยาหรือห้องจ่ายเงิน ทันใดนั้น เดือนเหลือบไปเห็นชายสูงอายุคนหนึ่ง ยื่นสีไวโอลินอยู่ที่มุมห้องโถง เสียงไวโอลินไพเราะมาก ผู้ที่มานั่งคอยรับการรักษาพยาบาล นั่งฟังด้วยใบหน้าที่มีความสุข บางคนขอนั่งฟังก่อนและยังไม่ยอมกลับ พ่อของเดือนเข้าไปทักทายป้ามณี ซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้ในละแวกนั้น ป้ามณีเล่าให้ฟังว่า ป้าเป็นสมาชิกชมรมจิตอาสา ใครว่างวันไหนก็ผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยงานที่โรงพยาบาล ตามแต่ความถนัดของแต่ละคน ป้ามณีมีความสุขมากที่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม พ่อและเดือนรีบเดินไปที่ห้องพักของแม่ ทั้งๆที่ใจของเดือนอยากจะฟังไวโอลินที่ไพเราะนั้นต่อ แต่ด้วยความตื่นเต้นที่อยากจะเห็นหน้าน้องเร็วๆ เพราะเพิ่งจะมีน้องชายคนนี้เป็นคนแรก เมื่อไปถึงก็เห็นแพทย์เข้ามาตรวจอาการของแม่ มีพยาบาลอุ้มน้อง ซึ่งห่อด้วยผ้าขาวสะอาดนำมานอนในเตียงเด็กข้างๆ เตียงของแม่ ทั้งแพทย์และพยาบาลทักทายเดือนและพ่อด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดี จนเดือนรู้สึกประทับใจมาก เดือนเข้าไปดูหน้าน้องที่นอนหลับตาพริ้มอยู่ในเตียงเด็ก มองแล้วมองอีก หน้าน้องเหมือนใครหนอ จะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีล่ะเดือน แม่ถาม พ่ออนุญาตให้เดือนเป็นคนตั้งชื่อน้องก่อน พ่อบอกถ้าทุกคนถูกใจก็เป็นอันว่าตกลงนะ น้องของเดือนน่าจะชื่อว่าตะวันดีไหมคะ เดือนออกความเห็น ดีเหมือนกันนะ เป็นชื่อที่อยู่บนท้องฟ้าทั้งนั้น แม่ชื่อดวงดาว พี่ชื่อเดือน น้องก็เลยชื่อตะวัน พ่อพูดเสริม แม่ก็ชอบ ชื่อตะวันนี่แหละดี เดี๋ยวให้พ่อไปดูวันเดือนปีเกิดของน้องว่า ชื่อตะวันถูกต้องตามตำราโบราณไหม แม่ถามต่อ เมื่อตั้งชื่อน้องแล้ว เราก็ต้องไปแจ้งเกิดที่ที่ว่าการอำเภอ ซึ่งเขาจะกำหนดไว้ภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด พ่อรีบบอก พ่อจะไปแจ้งเกิดให้น้องวันไหนคะ เดือนอยากไปด้วยจังเลยค่ะ เสียงเดือนออดอ้อน ได้สิลูก แล้วพ่อจะพาไปด้วย มะรืนนี้ปิดเทอมพอดี เดือนจะได้ไปในวันทำการได้ พ่อพูดด้วยความเอ็นดู หลังจากสามีของป้าจงกลเสียชีวิตแล้ว ป้าจงกลก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวคือแม่ของเดือน ป้าจงกลต้องย้ายทะเบียนบ้านจากที่เก่ามาอยู่ในทะเบียนบ้านใหม่ พร้อมทั้งพี่เจนจิต ลูกสาวของป้า จะต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชน ป้าจงกลและพี่เจนจิตจึงถือโอกาสนี้ไปที่ว่าการอำเภอพร้อมกับพ่อด้วย ณ ที่ว่าการอำเภอ พ่อในฐานะเจ้าบ้านได้ไปติดต่อนายทะเบียนเพื่อแจ้งเกิดให้น้องตะวัน พ่อเตรียมหลักฐานมาพร้อม คือทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนพ่อ และหนังสือรับรองการเกิดของน้องตะวัน จากโรงพยาบาล เมื่อยื่นเอกสารต่อนายทะเบียนแล้ว นายทะเบียนก็มอบสูติบัตรของน้องตะวันให้ พร้อมทั้งเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านด้วย จากนั้นก็ทำเรื่องการย้ายเข้าให้ป้าจงกลและพี่เจนจิต ป้าจงกลได้พาพี่เจนจิตไปทำบัตรประจำตัวประชาชน โดยมีเจ้าหน้าที่พาพี่เจนจิตไปถ่ายรูป และใช้เวลารอไม่นาน พี่เจนจิตก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนมาชื่นชม ชัยโย ตอนนี้พี่ได้ใช้คำหน้าชื่อว่านางสาวแล้วนะ แถมยังมีบัตรประจำตัวประชาชนอีกด้วย พี่เจนจิตหันมาพูดกับเดือน เร็วจังเลย แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เดือนพูด เดี๋ยวนี้ทางราชการเขาพัฒนาขึ้นมากเลยนะ เราใช้เวลามาติดต่อไม่นานเลย ก็ได้เอกสารทุกอย่างเรียบร้อย พ่อบอก สมัยป้ายังสาว จะติดต่อทำอะไรกับทางราชการต้องเสียเวลาเป็นวันๆเชียวล่ะ ป้าจงกลหันมาบอกเดือน เดือนได้ความรู้มากมายทั้งที่โรงพยาบาลและที่ว่าการอำเภอ เห็นผู้คนมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าการอำเภอหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเกิด การตาย การย้ายที่อยู่ การทำบัตรประจำตัวประชาชน ล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ในชีวิตของคนเราทั้งนั้น เดือนจึงได้ความคิดที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปเรียบเรียงเขียนเรื่องส่งครูพิมพ์ใจในหัวข้อ รู้ไว้ได้ประโยชน์ ตอนเปิดภาคเรียน แล้วเพื่อนๆคนอื่นๆ คิดหัวข้อได้หรือยังหนอ เอาล่ะครับ ต่อไปก็มาถึงหัวข้ออ่านเสริมกันแล้ว อ่านเสริมในวันนี้มีหัวข้อว่าเกิดแล้วต้องมีชื่อ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ปัจจุบันการทำคลอดเป็นหน้าที่ของสูติแพทย์ทั้งชายและหญิง แต่สมัยก่อนเป็นหน้าที่ของหมอตำแยที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น ซึ่งไปให้บริการตามบ้าน เมื่อคลอดแล้วแม่ของเด็กจะต้องอยู่ไฟ เพื่อให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ทำอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ช่วงนี้จะต้องบำรุงแม่ให้มีน้ำนม โดยรับประทานอาหารเช่น แกงเลียง หัวปลี และงดอาหารแสลงตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีการตั้งชื่อ การตั้งชื่อมีมายาวนาน แต่ละสมัยชื่อของคนไทยจะมีจำนวนพยางค์เพิ่มขึ้น และตั้งชื่อให้แปลกใหม่ สาเหตุมาจากมีคนจำนวนมากขึ้น ทำให้ชื่อซ้ำๆกัน ในสมัยก่อนนิยมให้พระหรือผู้ที่เคารพเป็นผู้ตั้งชื่อเพื่อเป็นสิริมงคล โดยการเลือกใช้พยัญชนะ สระของวันเกิด ตามตำราโหราศาสตร์ พระราชบัญญัติชื่อบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ระบุไว้ว่า บุคคลสัญชาติไทย ต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุล และอาจมีชื่อรองด้วยก็ได้ โดยให้อธิบายความหมายไว้ดังนี้ ชื่อตัวหมายความว่า ชื่อประจำบุคคล ชื่อรอง หมายความว่า ชื่อประกอบถัดจากชื่อตัว ชื่อสกุล หมายความว่า ชื่อประจำวงศกุล หลักเกณฑ์การตั้งชื่อตัวและชื่อรองมีดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่ผองหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธย หรือพระนามของพระราชินี หรือราชทินานาม สอง ต้องไม่เป็นคำหยาบ หรือมีความหมายหยาบคาย สาม ต้องไม่มีเจตนาในทางทุจริต สี่ ผู้ได้รับหรือเคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์โดยไม่ได้ถูกถอด จะใช้ราชทินนามตามบรรดาศักดิ์เป็นชื่อตัวจริง ชื่อรองก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สิบสี่ รู้ไว้ได้ประโยชน์ ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้จากลากันไปก่อน สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้นะคะเนื้อหาก็จบลงแล้วนะคะ พอจะรวบรวมสรุปย่อๆได้ไหมคะ อ่า ต่อไปให้นักเรียนเตรียมนะคะ หนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลย แล้วก็ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หน้าหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ แบบฝึกหัดที่สิบสี่ค่ะ เรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะ หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ มาดูกันค่ะ จากการที่นักเรียนได้อ่านนะคะ ในหนังสือนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สมาชิกชมรมจิตอาสามาทำอะไรที่โรงพยาบาล และสิ่งที่ทำนั้นนักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมในด้านใดนะคะ จากการที่นักเรียนได้อ่านนะคะ ภาษาพาทีเรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าข้อนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ข้อนี้นะคะ ตอบได้เลยค่ะ ตอบว่านะคะ สมาชิกชมรมจิตอาสานะคะ มาคอยให้คำแนะนำผู้ป่วย และพาไปห้องตรวจโรคค่ะ ไปห้องจ่ายยานะคะ แล้วก็ห้องจ่ายเงินค่ะ ส่วนบางคนนะคะก็มาเล่นดนตรี มาสีไวโอลินนะคะ ให้ผู้ที่คอยรับการรักษานะคะ จากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ มาให้ผู้ที่คอยรับการรักษาพยาบาลฟังนะคะ แสดงถึงคุณธรรมนะคะ ก็คือการเสียสละค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่คะ ที่เดือนตั้งชื่อน้องว่าตะวันค่ะ บอกเหตุผลและหากนักเรียนมีน้องนะคะ จะตั้งชื่อว่าอะไร บอกเหตุผลด้วยด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกัน เห็นไหมคะ พี่ชื่ออะไรคะ เมื่อกี้พี่ชื่ออะไรที่เราได้อ่าน พี่ชื่อเดือนใช่ไหมคะ อ่า เลยตั้งน้องว่าตะวันนะคะ อ่า สำหรับตัวคุณครูนะคะ เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าชื่อคุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะ อ่า ก็ควรเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ คล้ายกันหรือเหมือนกันนะคะ พี่น้องกันก็น่าจะชื่อนะคะ ไปแบบว่าประเภทเดียวกัน สิ่งเดียวกัน หรือพยัญชนะเดียวกันเนาะ อ่ะ สำหรับคุณครูนะคะ หากมีน้องจะตั้งชื่อว่าอะไร นักเรียนลองคิดเอาเองนะคะ ว่านักเรียนจะตั้งชื่อไหนนะคะ คุณครูถ้าหากมีน้องคุณครูจะตั้งชื่อว่าเปรมกับปอนค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องนะคะ อ่า มีนะคะ มีพยัญชนะเดียวกัน เวลาเรียกก็จะได้เรียกได้ง่าย หรือเรียกได้คล้องจองกันนะคะ ปูเปรมปอนอะไรประมาณนี้นะคะ พยัญชนะเดียวกันนะคะ เพื่อง่ายเรียกได้ง่าย ถ้าพ่อก็อาจจะเป็นคือต้นด้วยปอปาด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วแต่บ้านนะคะ ชอบแบบไหน นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าจะตั้งชื่อพี่ชื่อน้อง หรือคนในครอบครัวแบบไหนนะคะ ให้คล้ายคลึงกันหรือเป็นภาชนะเดียวกัน หรืออะไรแล้วแต่ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็ ทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้หน้าเดียวไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะเอาวันละนิดวันละนิดนะคะ ค่อยๆตามไปนะถ้าเราได้เปิดเรียนปกติคุณครูก็ จะมารวบรวมแล้วก็ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ